ครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะทำเป็นคลิป test การใช้งานนะครับ เป็น ตัว Aiwa นะครับ XR-MD50 ตัวนี้นะครับผม ส่งให้กับพี่ศักดิ์นะครับที่คุยกันทางไลน์นะครับ ผมทดสอบกับลำโพง Sony นี้เลยนะครับ เป็น Sony VX90 AV นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพง 5 ทางนะครับ ดอกเบส 6 นิ้วเลยนะครับ ก็ขับได้อิ่มเลยนะครับ แล้วอย่างที่บอกนะครับ เครื่องนี้ก็สามารถต่อกับซับวูเฟอร์ได้ด้วยนะครับ ผมต่อกับตัวซับวูเฟอร์ไปเป็นขยายไว้นะครับ ตัวนี้ครับ เสียงออกดีมากเลยนะครับ เรียกว่า อบอวลเต็มพื้นที่เลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับนี่ผมทดสอบการใช้งานของมันนะ ส่วนคุณภาพเสียงเนี่ยต้องฟังจริงๆครับ เพราะอันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะมันอาจจะได้ไม่ละเอียดมากนะครับผม แต่เสียงดีมากๆเลยครับผมเครื่องญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ เป็น Aiwa เวอร์ชัน Made in Japan นะครับ ซึ่งหาน้อยมากๆครับ ตัวเครื่องหน้าเป็นเหมือนอลูมิเนียมครับ ยังสวยนะครับ เดี๋ยวทดสอบวิทยุก่อนเลยครับ หน้าจอจะไฟขึ้น demo สวยงามนะครับ ก็กดปุ่ม power นะ ใช้หม้อแปลง 100 วัตต์ขึ้นไปนะครับผม วิทยุก็เป็นคลื่น 108 บ้านเรานะ มาที่โหมดฟังก์ชันนี้ครับนี่ฮะ
ตูน ระงับหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวหมุนปรับคลื่นนะครับเนี่ยลองใช้ดูนะครับ
หลายป่ารู้ที่สร้อย
แล้วแต่พื้นที่นะครับ ผมหมุนง่ายๆเลยครับ แล้วมันจะเป็นระบบ ตรงนี้จะขึ้นเป็นเหมือนสัญญาณสเตอริโอนะ
แน่เลย สวัสดีครับ
ก็ยังรับชัดอยู่นะครับ อันนี้ผมจะชัดคลื่นนี้เนาะ 98.6 อันนี้ทดสอบ
ป๋าหนอ อ๋อปี
ให้ดูคร่าวๆนะครับ
แม่
ว่ามันใช้งานได้นะ
โอ้ ทำไมผมเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับโอเคเนาะครับพี่ครับ
ไม่ไหวแล้วมั้ง
ต่อไปเดี๋ยวไปโหมด
จำได้แต่ตอนนั้น
AUX อย่างที่บอกนะครับ AUX เนี่ย
พอทำไปทำมาลืมเลยอ่ะ
ก็มากดปุ่มที่ Video and AUX ตรงนี้นะครับก็อันที่ 3
จำได้แต่สาว
โอเค มันจะขึ้นว่าวิดีโอ ก่อนจะไปผมต่อกับตัวรับสัญญาณบลูทูธไว้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สัญญาณตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกนะ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ติดภายในเครื่องนะครับ มันจะไปรบกวนระบบนะครับ และระยะยาวเดี๋ยวจะมีปัญหานะ ซื้อตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกดีกว่านะครับ เราสามารถอัปเกรดเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ ก่อนจะไปทดสอบนะครับผมตัวต่อกับมือถือไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการปรับแต่งเสียงก่อน อย่างที่บอกมันใช้งานปุ่ม volume อะไรต่างๆดีหมดแล้วนะครับ การปรับแต่งเสียงเนี่ยนะครับ มันจะมีของ Aiwa เขาจะมีเขาเรียกว่า T-Bass กับ BBE T-Bass ก็คือปรับเบส BBE ก็คือแหลมนั่นเองครับ มันจะแยกเนี่ยมันจะมี แถบอยู่นะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นใช้ร่วมกับโหมดเสียงนะครับ Pop Rock Jazz นะครับ ตอนนี้ผมปรับร็อกไปแล้ว แล้วก็ไปปรับเพิ่ม อันนี้มันจะโอเคแล้วล็อก แล้วก็ไปปรับเพิ่มเบสกับแหลมเพิ่มเติมเอานะครับผม วิธีการคือมากดที่โหมดนี่นะครับหนึ่งที มันจะขึ้นว่า T-Bass เสร็จแล้วเราก็หมุน jog นี่นะครับ มันจะเพิ่มลด ครับแค่นี้นะครับ กดโหมดอีกทีก็จะปรับแหลม นะครับ กดอีกทีจะเป็นโหมดเสียงนะครับ GEQ ถ้าหมุนก็จะเป็น Pop Rock Jazz อันนี้ผมเลือกล็อกไปแล้วนะครับ กดอีกทีตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเทปเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ กดโหมดอีกทีนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ไม่ขึ้นหน้า ตรงนี้จะไม่กระพริบนะครับ ก็จะขึ้นวิดีโอนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับนะครับ ใช้งานง่าย ๆเลยนะครับ อย่างที่บอกด้านหลังจะมีตัวปรับ input level นะครับ หรือปรับความแรงของสัญญาณเข้าด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นดีมากเลยนะครับ ผมปรับไว้ให้กับสุดแล้วนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรละ เดี๋ยวมาลองใช้งานตัว AUX กันนะครับ ผมต่อกับ นะครับ นี่ให้อย่างเช่นเราใช้มือถือดีๆนะ อย่างเช่นของ Sony ตัวนี้นะครับ แค่นี้ก็เป็นเครื่องเล่นเพลงแบบเยี่ยมแล้วนะครับผม เสียงเขาดีมากนะครับ เสียงกระหึ่มเลยครับกำลังขับเขาดีครับ สัญญาณซับออกปกตินะ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่